ถ่ายแต่กุ้งอ่ะพี่ฝนหรือว่าถ่ายแต่กินนะ
แต่จิ้มครับ อันนี้น้องแดกไปกี่ลูกแล้วครับเฮ้ยน้องกินไปกี่ลูกแล้วครับ
ก็6 ลูกเอง
6 ลูกเองนะตายแล้ว
เป้าหมายเท่าไหร่วันนี้
วันนี้เหรอ 10 ก่อน10ก่อน30
โอ้หมดไป 3 ถ้วย
ลูก
เอาไปไว้ไหนวะ
ทำลายสถิติ
แต่ว่าพุดดิ้งอร่อยจริงๆนะมันไม่หวานมาก ไอ้ดาวยังบอกอร่อยเลยอร่อยนะมึง พวกไปจับตัวตายแล้วนะ ไม่ถามอะไรเนี่ย
ที่แตก แล้ว
จิ้มอะไรดี
เอาไว้มากินก่อน
จิ้มอะไรดี
ไอ้ดาวมันเอื้อม
มันต้องจิ้ม
ไอ้ดาวมันเอื้อมมาแกหนักมาฝั่งนี้วะ
จิ้ม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม นี่นะครับ เราสองคน มากิน Jinzi กระบี่กันนะครับ
สวยไหมน้องเมย์สวยไหมได้แล้วอ่ะสวยแล้ว
ต้องทียังไม่ต้องที ไอ้ต้องของนี้ด้วยพี่อ้อม
ไม่ถูกเหรอ
ดูกุ้งครับดูกุ้ง
ยัง
กุ้งน่ากินมากกุ้ง เห็นไหม น้ำล้นเร็วอ่ะ
นั่นแหละมันลดคนกันแล้วไง
กินกันหมดแล้วเหรอ
ไม่ไร
ไปมาเลยมาเลย
มันก็น่ากินอยู่
น่ากินมากเลย มันต้องรอหน่อย
กินได้ยัง
กินได้เลย เอา ทุกคน
มาโดรี่ใส่เลยก็ได้นะแล้วของเราจะไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ในหม้อ
โอเคเลย
เหมือนแล้วแหละได้แล้ว
เอาเลย โอ้ยดูกุ้ง กับตะเกียบเทียบกับตะเกียบ ว้าวดูกุ้งดูกุ้ง เอาเลย ด้วย
อุ้ย
อะไรไหมครับ พี่อ้อมเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยนะ
ไม่มึงอย่าถ่ายใกล้หัว
ดาวเป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ เยินเป็นไงบ้างครับ
The best ครับผม
ดูนะครับมีกุ้งมีสาหร่ายเป็นไงบ้างครับ โอเค
มาก
อุ้ย มีสาหร่ายด้วยและนี่ก็
ไข่ดอง
ไข่ดอง
ไข่แดงหรือตัว
อ่ะ สลับกันได้ไหม นิดเดียวได้ไหม จะไปตัดคลิปให้
เป็นไงคะ
นี่ครับ น่ากินมากเลยครับทุกคน มากินด้วยกันนะครับที่ร้าน จินซือ
เอามาค่ะ
จินซือนะครับ
<laughs> ไปอยู่ในช่อง YouTube ไอแมนจริงนะไม่ได้เอิด <laughs> แล้วก็
จินซือกระบี่ จินซือกระบี่ทุกคนอันนี้เราเลิกงานก็ต้องมากินนะครับ
อาพี่โอเอ็นมาตกใจ
โอเคครับ ได้ไหม อ๋อ
ถ่ายแล้ว
ไข่ มันต้องกินกับสาหร่ายวะ ถ่ายยัง นี่กินกับสาหร่ายกินไงวะ นี่ดีกว่า อืม อร่อยมาก อันนี้กุ้งเราเสร็จแล้วนะครับ ตัวเต็มมือครับเห็นไหม สดๆเลยดูดิ นี่มันยังไม่ตายครับนี่มันยังหายใจอยู่เลยนะเห็นปะ
กุ้งยังไม่ตายเลย เออนี่
นะเห็นไหม
สาม
อันนี้คือกุ้งนะครับของร้านจินสือนะครับมากินกันได้นะครับที่กระบี่นะครับ อร่อยมากเลย ยังไม่ได้กินดีเลยวะ เอาน้อยแฟกมาได้ไงวะ
อ่ะ
อันนี้
สาม
นี่นะครับกุ้ง สวยๆเด้งๆเลย นั่นไหนอะ
แค่กุ้งอะเท่ามือค่ะแต่ครั้งนี้พอดีในแพบางทีที่เราสั่งค่ะเขาขาดตลาดกุ้งมัน
อ๋อ
ไม่ทันที่สั่งเยอะใช่
กุ้งใหญ่มากเลย อ๋อ
นี่ก็ยังเล็กนะคะ
อันนี้ยังเล็กอีกเหรอ
เล็กค่ะมันใหญ่กว่านี้ด้วย
โอ้
ประมาณนั้นพี่ใช่
โอ้นี่เล็กเหรอนี่ ไม่เล็กนะ เดี๋ยว เทียบกับช้อน โอ้ มา นะครับ นี่กุ้งครับทุกท่าน เทียบยังไงดีอะ เทียบกับถ้วย โอ้ บ้าไปแล้ว มาแล้วกุ้งมาแล้ว
ใช่พี่พิมพ์มา
กุ้งมาแล้ว
นี่มันแค่นี้ด้วยนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ผักโขมชีสแล้วก็เห็นหน้ากูเต็มๆเมื่อกี้
กากโขมอบชีส นี่ไง วันนี้น้องดุจดามาทำอะไรครับ น้องดุจดามาเด็กอะไรครับ
มึงสภาพหน้ากูว่ามันใช่ไหม
น้องดุจดา น้องดุจดามาเด็กอะไรครับนี่มารอใครครับ
มารอเพื่อนกินชาบูค่ะ
เพื่อนไปไหนครับเพื่อนมาช้าใช่ไหมครับ
เพื่อนทำยอดอยู่
มาเด็กอะไรครับ อุ้ยขอโทษขอโทษ มากินอะไรครับ มากินอะไรครับ
กินอะไรก็ได้โตแล้ว
นี่สั่งน้ำจิ้มมานะครับทำไมได้แค่สองน้ำมันไม่สามน้ำไปเลย
ก็อยากสั่งแค่สองอ่ะ
โอ้
โอ้โห แม่ทำไมกู
นี่นะครับร้านชื่อร้านว่า จังสึก
จินซือ
นั่นแหละเหมือนกันเลย เอานะครับนี่มีสองน้ำนะครับ อันนี้จะมี
สามนะ
สามน้ำนะครับ
นั่นแหละคนมันหลายใจมันก็เลยหลายนะ
อ๋อมีสี่น้ำครับ มีน้ำซุปกระดูกหมูนะครับก็แยกมาให้ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม งา อันนี้อะไรกันครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
มึงตักทุกกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
มันเป็นแต่แหล่เดา
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
แต่ว่าอะไรอันนี้น้ำจิ้มของจินซือ
ใช่
มันเป็นไหม
อันนี้ถ่ายวิดีโอเขาถ่ายวิดีโอนะ ภูมิใจไหมครับที่ กินกี่ถ้วยเนี่ยนับดินับไปดูหน่อย
คนละ 300 นี้ไม่
15ไหนนับโชว์เลย
15ลูกเนี่ยนับได้เลย15ลูก
นับดินับไปหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
1 15ถ้วยนะครับ
คาราวะ
เกลี้ยงเลยครับหมาร้องครับเขาเรียกกินหมาร้อง นี่ครับรีวิวการกินไอติม
รีวิวทำไม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถ้วยตายโหงแล้ว ดูหน้าครับตาหน้ามันไว้นะครับเบนเลยครับ เบนนะครับอย่าให้มันเข้าร้านเด็ดขาดแล้วไอติมหมดร้านเลย ได้ ดูครับดู ไม่ได้นะครับ ไอติมหมดร้านแล้ว